โคตรหล่อคันนี้สีดำเงาฉ่ำปี 09.10 เครื่องยนต์แพลตินัมเรียบร้อย 2,500 ซีไฟหน้าโปรเจคเตอร์กระจังหน้าโครเมียม ตัดหมอกมาให้คู่หนึ่งอัปเกรดล้อแม็กหยดน้ำ 16 นิ้วน็อตเลสีน้ำเงิน ยาง RT พร้อมลุยกระจกมองข้างโครเมียมมีไฟเลี้ยวในตัวกันศาสตร์ 4 บาน มือเปิดโครเมียมบันไดขึ้นลงซ้ายขวาระบบห้ามเบรกได้มาที่คู่หน้า ข้างหลังเป็นดำฝาท้ายอยู่ครบหมดมือเปิดโครเมียม 2.5 DDI ท่อเลสทั้งเส้น มาที่ภายใน ภายในคันนี้ได้เลขไมล์มาที่ 189,000 กิโลกระจกมองข้างปรับไฟฟ้าตัวกระจกไฟฟ้าได้มา 4 บาน ออโต้บานเดียวฝั่งคนขับพวงมาลัยเป็นแบบนารีไดเซนกั้นยกคอนโซลเนียนๆ ไม่มีริ้วรอยช่องแอร์เป็นทรงกลมจอ DVD Pioneer อัปเกรดระบบแอร์ manual ดิจิทัล1ช่องเกียร์ธรรมดา 5 เกียร์เดินหน้า 1 เกียร์ถอยหลังเบาะผ้าเดิมจากโรงงานทรงดีไม่มีฉีกไม่มีขาดใหม่กิ๊กส่วนที่บอดี้ด้านหน้าอย่างเนียนน็อตฝากระโปรงแก้มซ้ายขวาไม่มีขยับเพจเดิมเลเวลที่แก้มก็ยังอยู่ด้วยอุปกรณ์ส่วนควบทุกอย่าง ที่เป็นพลาสติกพร้อมใช้งานเครื่องแห้งรอยอาข้างอยู่ครบทุกจุดตำแหน่งเครื่องยนต์2,504 ระบบเบรก ABS แบตเตอรี่ GS ผ่อน 6,700 ตรวจรถเรียบร้อยแล้วไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วม 279,000